ว้ายอะไรเนี่ย
ว้ายฉันบอกแล้วฉันบอกว่าอันตรายขึ้นไป
อะไรเนี่ยฟินอะไรเนี่ย อยู่ข้างล่างอะไร
ตอนนี้
เกือบตาย
เยี่ย
เซนครับ Official
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักน่าเลียกันด้วยนะครับวันนี้ผมได้ทำการโหลด mod Adventure Time เข้ามาใน Minecraft ไว้ทุกคนและเราจะทำการแปลงร่างเป็นฟินนะผมมาช่วยน้องในเกม Minecraft กันนะผมย่านะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญสุดหล่อเรามาอีกเช่นเคยฮะเป็นน้องอิกเด็กน้อยอายุ 12 หรือ 13 นะครับปีนี้คือ 13 แล้วนะวันนี้เดี๋ยวข้าน้องเขาอยากได้อะไรผมจะจัดเต็มที่เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมเม้นคำว่า FC Mikey กันด้วยนะครับไปรับชมตอนช่วยกันเลยนะฮะไป let's go เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการเปิดคลิปก่อนน้องเขานะครับและน้องเขาไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับขอหายตัวก่อนเลยกลัวว่าเดี๋ยวแบบ <laughs> คือแบบเฟลแบบตื่นมาแบบเจอน้องเขาอย่างนี้ก็ไม่เอานะเดี๋ยว
โอ้โห
ผมว่ากะจะหาน้องเขาพอดีเลย
พายเรือมาไกลมากลืมแนะนำตัวโอ้สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมโดมนะหรืออีกเล่นไหมครับที่ว่าตัวแบบผมแบบ
โอ้ทุกคนขอไปนั่งเรือด้วยนะ นั่งเรือด้วย คือน้องเขาอยากเล่น map Adventure Time มานานแล้วนะครับทุกคนผมเลยแบบโหลดให้แล้วก็ผมก็หายไปนะครับตาม step เดิมเพราะว่าน้องเขาแบบอยากให้ผมโหลดให้เฉยๆนะ
จะกด 3 จริงๆเลยเลย เฮ้ย อะไรน่ะ บ้านต้นไม้
ผมเลยจัดให้นะครับบ้านต้นไม้นี่เลยบ้านเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ
ไม่รู้แหละมันต้องมีอาหารอะฟิล์มแอนแจ็คหรือแจ็คเนี่ยแหละ เฮ้ย snowball มาจากไหนอะ
มาทุกคนมาผมมาช่วยเลยเริ่มช่วยเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขอแปลงร่างเป็น
ไม่รู้แหละ ต้องไปดูในบ้านเลยแล้วมีอะไรครับทุกคน
ฟินก่อนนะฮะ
ต้องมีอาหารแหละหิววะหิวมาก
มา แบบเปิดมาปุ๊บแล้วแบบเจอเด
อ้าวสวัสดีฟิล์ม
เฮ้ยเกือบไปเลยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้
เหมือนฟิล์มเลยอะใช่ไหมอะ
อะใช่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 แหละฉันคือฟินเอง
ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปอ่านเลย
ตามมันมาตามฉันมาตามฉันมาตามฉันมา
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนมานี่
ผมว่าผมต้องให้ของอ่ะตามฉันมานะตามฉันมานะ
เฮ้ย เฮ้ยจะถามท่านหน่อยมีอาหารไหม ฟิล์มให้เพชร
ใช่แล้วฉันใจดีมากเลยนะในเรื่องก็ใจดี
ว้าวเฮ้ยโอ้โหเพชรเป็นทางหรอว้าวว้าวว้าว
อาหารนี่เลยอาหารนี่เลยเป็นไง
โอ้โหเฮ้ยอาหาร
หยิบไปอาหารเหรอได้เลยเดี๋ยวฉันให้ไก่ได้ไหมกินไก่ไหมเอาล่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันนะอยากจะเอาอะไรก็เอาไปได้เลยนะเพราะว่าฉันใจดีมากเลยนะเฮ้ยผมมีโดนัทจะให้ด้วยแหละกินแบบถือแล้ววิ่งเร็วขึ้นอ่ะนี่เลยเอาไป
เลือกที่อยากจะหยิบอาหารกิน อุ้ยไก่ น่ากินกว่าหมูอีก นมนมนมอุ้ยท้อง เฮ้ยอะไรอะ
โดนัทวิ่งเร็วไง
โดนัท
กินได้หรือเปล่าน่าจะกินได้แหละนะกินได้ปะ
อะไรเหรออะไรเนี่ย
candy ไงลูกอม
เขา
หรือว่าจะเอาแอปเปิล
อ่านไม่ออกแต่รู้ว่ามันเป็น candy มันเป็นลูกอม
อ่ะหรือเอาแพนเค้กเอาไปเลย
โอ้ crystal gem apple โอ
เบคอนก็มีนะเอาไปให้หมดไป
้ แพนเค้กอะไรอะ
<laughs> หรือว่าจะอมยิ้ม
เหมือนแพนเค้กจริงๆด้วยแล้วก็เบคอน
<laughs> มีหมดอ่ะ
เฮ้ยเราต้องมานี่ป่ะให้มันนี่ไงเป็นแพนเป็นเบคอนแพนเค้กแล้วก็มีจุ๊บจุ๊บ
ทุกคนครับใช่เบคอนกับแพนเค้กสามารถเอาไปรวมกันได้นะ
โอ้โหนี่นายแบบว่าให้ของกินโอ้
อยากได้อะไรอีกไหมอ่ะ
เบคอนแพนเค้กห้องนี้ห้องอะไรอะฟิล์ม
ห้องนี้เหรอไม่เข้าไม่ได้นะ
นายรู้ไหม
ไม่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อะไรเหรอ
เข้าไม่ได้ไงตามฉันมา
แม่เข้าไปเหรอ
ใช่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 
อะไรอะ crystal gem
ขึ้นมาบ้านฉันมีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะเลยแหละ
อะไรอะมันจะพาเราขึ้นชั้นบนเหรอ
ใช่แล้วขึ้นมาเลย
เฮ้ยมาบ้านฟิล์มต้องเจอเจ๊ก
เจ๊ก็วันนี้เจ๊ไม่อยู่อ่ะเจ๊ไม่อยู่
อยู่เปล่าวันนี้ เฮ้ยเจ๊กอยู่ไหม
ไม่อยู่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 
ไม่อยู่เหรอ
ถ้าเจ๊กอยู่ป่านนี้เจ๊กก็น่าจะออกมาเดินเล่นแล้วแหละนั่นนั่นนะ
ไม่รู้อ่ะ
ทุกคนครับใครอยากให้ผมแบบแกล้งเป็นเอ้ยไม่ใช่เป็น้ช่วยเป็นเจ๊ก็เม้นกันได้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะทำให้เลยนะครับบนนี้มีอะไรบ้างนะ
โอ เฮ้ยขึ้นไปข้างบนได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้มีแผ่นซีดีด้วย
นี่คือห้องนอนของฉันเองขึ้นมาดูเอาคริสตัลไปฉัน
หมู่บ้านใช้สม
ให้
เฮ้ยโอ้โหของ
อันนี้คือห้องของฉันนะ
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหอาหารพอมีอยู่
เดี๋ยวผมจะ
ฟินนี่นายอยู่แบบสบายมากเลยเนี่ย
ให้ ใช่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 ก็สบายดินี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยห้องนี้สบายมากๆเลยนะดูสิ
อะไรเหรอนี่ห้องของฉันเหรอ
สบายไหม จะอยู่ห้องนี้ก็ได้นะใช่ไปไหนแล้ววะเนี่ยแกหายไปไหนแล้ววะอ้าวอยู่ด้านล่างเหรอแม่ลงไปเร็วเนาะแกเนี่ย
เฮ้ยแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ ใช่เอาแล้วเราจะลง
เดี๋ยวฮัลโหล
โอ้ยโอ้ตกโอ้เจ็บ
แกเดี๋ยวแกไปไหนอะ
โอ้เจ็บจะตกต้นไม้
แย่จริงๆเลยตามมามาตามมาตามมา
ไม่เลยครับ
ถ้าตกต้นไม้แล้วเจ็บก็
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
กินนี้เข้าไป
เฮ้ยโอ้ ว้าว Golden Apple
ใช่ใช่กินเข้าไปเลยมา
ต่างเลยจ้ะ
ลองกินดูลองกินดูแล้วจะรู้นี่
โอ้ยกินแล้วรู้สึกมีพลังแล้วเราก็มีดาบของฟิตโอ้ยอะไรเนี่ย
เจ็บไหม ไม่ก็ลองดูว่าเจ็บหรือเปล่าไง
อะไร
ก็
นายตีเราทำไมโอ้ย
จะทำยังไงเดียก็
กระเป๋านี่นายไม่เคยถอดกระเป๋าเลยเหรอเนี่ย
ลองดูว่า เจ็บหรือเปล่าว่าเจ็บไหมแล้วกันทุกคนมันจะได้แบบ
ไหนเราทุกคนครับเรามาสำรวจบ้านของฟิล์มมันแต่ห้องเนี้ยห้องเนี่ย
อ้าวแกไปอ่านที่ฉันพิมพ์
เราทุบเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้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 
อะไรขอเข้าไปหน่อยไม่ได้เหรอ
ได้ งั้นเอาดาบนี้ให้ทุกคนมันมีดาบหญ้าด้วยนะครับดาบนี้ที่ฟินใช้แล้วแบบขาดเปล่าวะในตอนที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้ดูนานมากเลย
ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยว เราจะแอบเข้าไปนะทุกคน ตอนที่
นะครับเดี๋ยวขอเข้าไปทำอะไรก่อนนะครับ แกอยากเข้าห้องนี้เลยมันอันตรายอ่ะ
ก็ไม่กล้าพังบ้านฟิล์มอ่ะ
เอ้ยจะพังบ้านฉันเหรอ
ผมว่าฟิล์มต้องมีอะไรปิดบังเรื่องนี้แหละเราจะต้องแบบ
ก็ฉันไม่อยากให้นายเข้าไปห้องนั้นเฉยๆอ่ะแกนี่ไป
เราจะต้องสละเอ้าสวัสดีฟิล์มอะไรอ่ะ
มันคือดาบหญ้าที่มันมัดมืออ่ะมัดมือฟินอ่ะ
และ ซอส
ทุกคนขอดูดาบทั้งหกของฟินหน่อยดิ
หญ้าเป็นดาบได้ด้วยเหรอ
ดาบเจคอ๋อใช่แล้วเรื่องนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเป็นการ์ตูนนะ
โอ้ยแต่ข้างล่างแล้วก็ตกมันก็น่ากลัวเฮ้ยกอง อะไรอะ RIP my bird อันนี้อะไรอ่ะฟิน
เบอริโต้เฮ้อ
ฉันอยากเห็นศพเขา
เดี๋ยว
โอ้โห
แกจะทำอย่างนี้ไม่ได้แกไปเปิดศพเขาได้ยังไงมันคือศพเฮ้ย
โอ้โห อะไรเหรอ โอ้โหปิดคืนด้วย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันมีอะไรจะให้แกสู้กับเขาหน่อย
หน่อยเนี่ย เฮ้ยหน่อยเลยทุกคน
เอ้ยแกจะทำอะไรน่ะ คนเดี๋ยวผมรอดูนะว่าน้องเขาจะทำอะไร เนียนเหรอจะเนียนเหรอ
ผมว่านะฟิล์มมันต้องปิดบังอะไรหลังประตูเนี้ยแหละ No what
<laughs> เข้าได้ออกไม่ได้
โอ้ทุกคนผมติด
งานผมต้องเป็นฟินมาช่วยละ
No เราจะเอาเนื้อหมูตบประตูทิ้งนะทุกคน
เดี๋ยวแกเข้าไปทำอะไรในนั้นอะ
โอ้โอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฟิน
แกนี่ไม่ได้เลยแกต้องการอะไรไหมอะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฟินแล้วแค่แบบลูกอมอร่อย
แหมนี่ แกต้องการอะไรไหม
อะไรแล้วแกต้องการอะไรไหม
อยากได้อะไรบอกฉันได้นะ
อยากได้พวกดาบอะไรพวกเนี้ย
ดาบเหรอฉั
มีที่มันดีกว่าไอ้ต้นหญ้าเนี้ย
นมีดาบเลือดอยู่แหละ ดาบเลือดด้วยนะ ฉันมีดาบเลือดด้วยนะ demonic ครับทุกคนดาบของเลือดชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้อ่ะเลือด
ฉันมีดาบเลือดด้วยนะเฮ้ยอยากเห็นน่ะขอดูหน่อยเด้
นี่เลย
อย่าเอ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะนี่แกเอาไปฆ่าเจ๊กมา
ไม่ใช่ไอ้บ้าเจ๊ก็ ดาบเจ๊ก็นี่เลยดาบเจ๊
เฮ้ย มันอาบเลือดโอ้ ลืมเรื่องนั้นไปแล้วกัน
ถือว่าปิดปาก
เจ๊ซอส
มีอีกไหมต้องการอะไรอีกไหมอ่ะ เฮ้ยแกจะทำอย่างนี้กับฉันไม่
วิ่งไปทุกคนวิ่ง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  เราจะต้องซื้อบ้านไอ้นี่ได้ว่าหลังประตูนั้นมีอะไร
น้อย น้อยแกจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะทุกคนครับ
เฮ้ยโอ้โหแผ่นซีดีเราว่าเราเปลี่ยนจากการหนีฟิล์มมานั่งฟังเพลงกันดีกว่าไหมเพลงแผ่นแคทเลยเนี่ยแผ่นหายาก
โยเดดึงดึงดึง
ไม่สนุก เชยไปหน่อย
ตกลงเพลงไหนสนุกบ้างเนี่ย
รำคาญไปนิดนึงไม่สนุกสักแผ่นเลยอะไรเนี่ย
มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
อะไรเนี่ยทุกคนฟิล์มมีอะไรให้ฉันช่วยไหมมี นี่ ตามฉันมาตามฉันมา
ดูดิน้องเขาจะพาผมไปให้ตีนะหรือเปล่า
ตามฉันมามีอะไรอยากให้ช่วยมากเลยแหละนายเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้นะ
เอ้าไม่ได้นะเอ้าทำไมเปิดไม่ได้
ที่นี่มันอันตราย
ทำไมเปิดไม่ได้
ข้างในมันอันตราย
เปิดเถอะฉันไม่ได้จะขโมยอะไรหรอกมันอันตรายพวกฉันมีดาบฉันจะฝ่าอันตรายนั้นไปให้ได้เปิดเถอะนะ
แน่ใจนะงั้น
นะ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 
ต้องรองั้นต้อง รออีกสักพักนะ
นะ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 
ไปหาอะไรทำก่อนได้ไหม
อยากก็ไปยังไง ที่อันตรายงั้นเหรอ
ไอ้แกมาฟังนี่ก่อนมาอ่านก่อน
มาหาทำก่อนได้ก็ได้นะ
โอเค
โลลิปป๊อปอร่อยมากเลย
นั่งกินไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนผมขอ นี่เลยทุกคนยังไงก็ให้น้องเขาสู้กับอันนี้แล้วกันนะ
อุ้ยปราสาทแคนดี้เหรอ
นี่ทุกคน ผมจะให้น้องเขาสู้กับ
ทุกคนตอนนี้เราแบบเดินทั่วโอ้ยปราสาทแคนดี้
เฮ้ยทุกคนผมปรสิตเข้าไปดีกว่า นี่ครับทุกคนผมได้แล้วน้องเข้ามาแล้วน้องเข้ามาแล้ว
เสียงอะไรเนี่ยฟิน
มันเข้าไปไม่ได้อ่ะมันมีเบสล็อกแต่ฉันตีได้นะ
ว้ายอะไรเนี่ย
ว้ายฉันบอกแล้วฉันบอกว่าอันตรายขึ้นไป
อะไรเนี่ยฟินอะไรเนี่ย
ฉันบอกนายแล้วไงว่าอันตรายดาบนายบอกนายมีดาบไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาตายตายตาย
เห็นไหมฉันบอกนายแล้ว
ตายโหทุกคนแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหกลางทะเลโอ้โหแบบ
เดี๋ยว ขอพี่น้องมาหน่อย
ไอ้กว้ามาตรงนี้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยเอาอะไรวะเนี่ย
ฉันบอกแล้วว่าข้างในมันอันตรายเดี๋ยวขอเอาดาบมาก่อนทุกคนเมื่อกี้ผมลืมเอาดาบเข้ามาช่วยน้องเขาเลยฉันบอกแล้วไงว่าอันตราย
อะไรอ่ะทุกคน แข็ง อ่ะฉันบอกแล้วไงว่ามันอันตรายแต่มันอันตรายเกินพิกัดไปอ่ะ
เอาชุดไปเลยไป
เฮ้ยนี่นายจะให้ฉันเจอกับพวกมันใหม่เหรอ
ให้แก้ตัวด้วย
อู้ดีใจยังเลยฉันจะได้สู้กับพวกมันใหม่แล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยสายไหม
ขึ้นไปสู้กับมันทั้งบนนะ
นิ่ม ละลายในปากเลยหอมหวานละมุนละไม
ขึ้น
อะไรหรอ
ไปสู้กับมัน ให้ฉันหน่อย
โอ้ยอะไรเนี่ยพวกมันอยู่ตรงไหนของบ้านแกอีกฮะ
เดี๋ยวไม่ใครมาเดี๋ยว
ฮะใหญ่เจอจริงๆเลยมันจะเก่งขนาดไหนเชียว
อ๋อตายเถอะ เอาเลยเอาเลยคุณน้องโดมน้องอีกอ่ะขึ้นไปขึ้นไป น่าจะแค่ไหนกันเชียวนะ
มาชาร์จเสร็จ นี่แน่โหกระจอก
สวยครับ โอเคตีให้น้องเขาหน่อยละกันมันมีด้านบนด้วยอ่ะขึ้นไปตีมัน
เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเอาอะไรเข้ามาเนี่ย
ตีมันเลยตีมันเลย สวยมากเห็นไหมฉันก็มันก็ไม่ได้โหดอะไรหรอก
หมดแล้ว อุ้ยดรอปโทเทมเลยเหรอ
เอาไปนว่านายอยากตีมังกรไหมแต่ฉันไม่พาไปหรอก
เป็นเหมือนประตูพอร์ทัลอะไรสักอย่างเราตรงรู้ไม่ได้
โอเคครับทุกคนผมว่าน่าจะมีแค่นี้แล้วนะครับสำหรับการเล่นเป็นฟินให้ผมให้ดาบทั้งหมดก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปกันนะครับมาเราให้ดาบทั้งหมดก่อน
ไม่มีอะไรที่เราไม่รู้ ไปดูชั้นสองฟินดีกว่าทุกคนแบบไปดูชั้น ผมก็ยังไม่เคยเห็นชั้นสุดท้ายของบ้าน
คนขอขึ้นไปดูบนก่อน
อ๋อฉันจะโอ้ยมีหมาแกดู
เป็นว่าฉันจะให้ดาบทั้ง6เล่มของฉันนะโอ้กี่เล่มไม่ได้ให้ไปหมดเลยแล้วกัน
มี โอ้โหเดี๋ยวทำไมดาบมันแบบเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
มันคือตำนานที่ฉันเดินทางมาด้วยเลยนะเนี่ยได้ดาบมาแต่ละหลาบไปเป็นไปได้ยากไม่ได้ไปได้ง่ายเลยนะเฟ้ย
โหมีแต่ดาบกระจอกกระจอกโอ้นี่มันในเตียงนอนนอนดีกว่า
ฝันดีนะเจ้าอีกฉันขอ
คอฟี่
ไปจากที่นี่ก่อนแล้วโอเคครับผม
คอฟี่ คลอฟี่ฟี่ฟี่คลอฟี่ฟี่ฟี่
ทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้อยากให้ผมเล่นเป็นเจ๊กก็เม้นกันเยอะๆนะครับ
คลอฟี่โอ้ยนอนไม่หลับ เฮ้ยขนาดอะไร
สำหรับวันนี้ เยี่ย
เจ็บใจ
ดีเลยหรือไงวะเนี่ยทุกคนครับสำหรับวันนี้ bye นะครับผมบ๊ายบาย
เจ้าเป็นการตกใจที่ปลอมมาก